โรงฟักไข่เป็ดนะครับ ผลิต ลูกเป็ดมานะครับ จะมีทั้งตัวเมียและตัวผู้อยู่แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะ นำมาบีบที่รูตูดเป็ด ใช้มือแบบนี้นะบีบนะ สำหรับตัวผู้นะครับ จะมีความรู้สึก เหมือนมีก้อนเนื้อ คือมันมีองคชาตเป็ดนั่นเอง นะครับ และตัวเมียมันจะเรียบแบนไปเลยพอเราสัมผัสเนี่ย บีบ ตรง โคนของรูรูตูดเป็ดนะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ วิธีการนี้นะครับ แยกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนบีบมีสมาธิ ไม่วอกแวกนะครับ แล้วก็ มักจะมีคนมาแซวผมเสมอนะครับ ใน คลิปแต่ละคลิปที่ผมลงขายลูกเป็ดเพศเมียครับ ผมจะบอกว่า ลูกเป็ดที่ผมส่งเนี่ยนะ ที่คุณซื้อไปเนี่ยคือเพศเมียทุกตัว ไม่ใช่ตัวเมียหมดแบบที่คุณแซวนะครับ คนที่ซื้อผมไปเนี่ยนะ ตั้งแต่หนึ่งปีสองปี ตั้งแต่ห้าเดือนหกเดือนที่แล้ว หรือว่าสี่เดือนที่แล้ว เขายังโทรมา ให้ผมไปจับเป็ด ที่เขาเลี้ยงไม่ไหวนะครับ ที่เขาปลดระวางแล้วนะครับ โทรมาตลอด บางคนเลี้ยงได้สี่เดือน จำเป็นต้องย้ายที่ทำงานจำเป็นต้องย้ายบ้าน บางคนเลี้ยงแล้วข้างบ้านหนวกหู ชกกัน ต้องให้ผมไปจับกลับนะครับ คือผมจะบอกว่า คุณเอาไปเนี่ยคุณไปเลี้ยงให้ไหว นะครับ คนที่แซวนะบอกคนที่แซวนะเอาไปเนี่ยไปเลี้ยงให้ไหวเลี้ยงให้รอดเลี้ยงไม่ให้ตาย โตมาเป็นตัวเมียแน่นอนนะครับ